โอ้ยมื้อนี้อยากข้าวแห้งมาเด้อมากินข้าวนำกัน กินหยังล่ะมื้อนี้น้ำพริกปลาทูแล้วแซ่บแซ่บคักคือหยังนี่กินบ่เพียเอาบ่กินนำกันเอาป้อน ป้อนอ้าปากอืมอืมอืมแซ่บบ่
อืม
มักหลายเนาะอืมบ่เผ็ดเด้เนาะ
บ่เผ็ด
เอาอีกบ่
อิ่ม
อืมอิ่มอิ่มแล้วว่าซั่นโอ้ยมีข้าวกินข้าวกับน้ำพริกกินได้หมดมื้อบ่เบื่อมักไปสิเอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมมักหลายน้ำพริก กินผักหลายๆดี เพื่อสุขภาพเราเพียมักนำบ่สิอ้าให้เบิ่งอืมแซ่บแซ่บคือจั่งหยังนี่สิชวนไปร้านอาหารอย่ามาชวนเด้อบ่ไปบ่มัก มักกับข้าวแนวนี้ข้าวเหนียวจ้ำอันนี้จานมันบ่งามแล้วไทยมันน้ำพริกอันนี้เนาะเขาเอิ้นหยังเกาะน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูแจ่วแจ่วปลาแดกแซ่บ